ฝ้ายครับเป็นไงบ้างครับหลังจาก
สลากสลาก
เหตุการณ์ร้ายๆผ่านไปแล้ว
อ๋อ ก็สบายใจค่ะ ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนเข้ามาว่าแล้วค่ะ ก็มีแต่คนชมมากกว่าค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจเราโอเคดีขึ้นไหมครับ
โอเคค่ะ โอเคมาก
ครอบ ครอบครัวที่บ้านเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็สบายใจกินอิ่มนอนหลับปกติแล้วค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
งานในวงการตอนนี้มีแบบว่าเข้ามาที่แน่นอนหรือยังฟ้าที่จะได้ทำ
อ๋อ ตอนนี้ยังเลยค่ะ เพราะว่าหนูอยากจะพัฒนาตัวเองให้ให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมดีกว่าค่ะ
คือตอนนี้เราเราต้องอยู่ในช่วงของการทำอะไรอะคะ
เอาไว้พร้อมก่อน ตอนนี้ลดน้ำหนักค่ะ <laughs> ลดอีกค่ะ ต้องให้ firm firm มากกว่าเดิมค่ะ
เหมือน
มีคนทักว่าเราสวยขึ้นหลังจากเกิดเหตุการณ์ โอ้ขอบคุณค่ะ แต่ว่าก็คงจะไม่หยุดเท่านี้ค่ะ คงต้องพัฒนาให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ให้คนอื่นเห็นเห็นพัฒนาของเราค่ะ
อันนี้เหมือนที่เตรียมตัวลดน้ำหนักจะไปเพื่อที่จะไปเหมือนเล่นการแสดงหรือยังไงคะ
อ๋อ ก็คือแล้วแต่โอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้อะค่ะ ก็ทำให้พร้อมค่ะ
ต่อมาบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็มีไป cast บ้างอะค่ะ แต่ก็ยังยังไม่ไม่ได้อะไรอะค่ะ
น้ำหนักลงได้กี่โล
โอ้หนูไม่ได้ชั่งเลยค่ะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะบั่นทอนจิตใจถ้าเกิดมันไม่ลดอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงที่หายไปไปทำอะไรมาบ้างอะครับ
ออกกำลังเลยค่ะ ไปกับฟิตเนสตลอดไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
เหมือนตั้งแต่เราสละโสดไปคนก็มองว่าเราสวย
ได้ไร สวยขึ้น
อ๋อ ต้องขอบคุณค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรจริงๆค่ะ ออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารกินคลีนนะคะ ที่เขากินกัน หนูก็แบบทำตาม
ไม่คะแล้วคนที่ติดต่อมานี่มีช่องไหนบ้างอะคะ
อ๋อ ก็มีทางคุณแดงให้ไป cast นู่นนี่นั่นบ้างอะค่ะ แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดตรงนั้นเหมือนกันค่ะ
อันนี้เราไม่ได้เซ็นสัญญากับที่ไหนเลย
อ๋อ ก็อยู่กับคุณแดงค่ะ
เจอคือเซ็นกับคุณแดงเลยเป็นไว้กี่ปีอะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ไปคุยรายละเอียดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแต่ว่าก็คุยคุยไว้เฉยๆค่ะ
ว่าว่าจากคุณแดงให้คำแนะนำอะไรบ้างไหมครับ
โอ้ยคุณแดงให้คำแนะนำเยอะมากเลยค่ะ ทั้งการวางตัว การปรับปรุงบุคลิกรูปภาพ เอ้ยรูปร่างตัวของเราค่ะทำตัวเองให้พร้อมที่จะให้แบบรับงานเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับเรื่องราวที่ผ่านมานี่คุณแดงว่าอะไรบ้างครับ
อ๋อ ไม่ได้ว่าค่ะ แต่เขาให้กำลังใจหนูมากกว่าค่ะ เขาก็เหนื่อยเหมือนกัน เขาก็เจอหลายเรื่องอะค่ะ